สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Skill TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวจู๊ดเบลครับ ตอนนี้เข้ามาในเกมนะครับ ก็จะมาสอนวิธี scout นักเตะด้วยนะครับ ก็มารีวิวจู๊ดเบลครับ ขุมทรัพย์เบลครับ หรือว่าเป็นนักเตะ ไทยลูกครึ่งอังกฤษครับ ปัจจุบันก็ค้าแข้งอยู่ที่เชลซี ยู ยี่สิบสาม ครับ เคยเล่นให้ชุดใหญ่หนึ่งนัดนะครับ เป็นฟุตบอลคาราบาวครับนะครับ ถ้าจำไม่ผิด โอเคครับ นี้วิธีแรกครับ กดมาตรงที่ scout ครับ แล้วก็กดมาที่เชลซีนะครับ กดเลย แล้วเลื่อนไปที่ ซี เอฟ นะครับ นี่ครับ เป็น ซี เอฟ หนึ่งดาวนะครับ ปึ๊บ กดไปเราก็จะได้เลยนะครับ มันจะมีตัวเดียวแล้ว เพราะเชลซีนะครับ จะมีบอลขาว เป็นตำแหน่ง ซี เอฟ เป็นตัวเดียวก็คือจู๊ดเบลของเราครับ แต่ตอนนี้ทางเกมครับ ยังไม่มี ยังไม่ใส่หน้าให้ทางจู๊ดเบลครับ ดูครับ อายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้นครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครับ ถนัดเท้าขวาครับผม นี่ครับ ตอนนี้เลเวลหนึ่งครับ อันนี้ก็กดเอาไปเลยครับ โอเค นี้เราก็จะได้จู๊ดเบลได้เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็น เป็นอังกฤษนะครับ เป็นสัญชาติอังกฤษอยู่ ยังไม่ได้เป็นสัญชาติไทยนะครับ ก็นี่ครับ หน้าตาอาจจะไม่เหมือนหน่อย แต่ก็ถ้าเล่นแบบ ได้ feel ทีมชาตินี้ก็เล่นได้นะครับ พอเล่นได้ นี่ครับ เวลแรกเป็น หกสิบสาม ครับ นี่ครับ พอเราอัพตันครับ ค่าพลังของนักเตะก็จะเป็น แปดสิบหก ครับ ถือว่าสูงเลย แต่ใช้ ที่อัพนี่ไม่น้อยครับ มาดูรีวิวครับ นี่ครับ position game shoot pass นะครับ เป็นการเล่นบอลระยะสั้นนะครับ สำหรับจู๊ดเบล ถนัดในเรื่องด้านนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือค่าพลังทั้งหมด ในการความสามารถ ไอ้นี่คือ ค่าพลังหลักๆครับ ball control dribbling นะครับ long pass การจ่ายบอลระยะสั้น การจ่ายบอลระยะยาวครับ finishing การจบสกอร์ heading การจบสกอร์ด้วยหัวครับ นี่ครับ curve ครับเจ็ดสิบเก้าครับ speed แปดสิบสาม ถือว่าสูงครับสำหรับบอลขาวนะครับ นี่ครับดูครับ jump ครับ แปดสิบ balance ครับ balance แปดสิบเหมือนกัน ความฟิตนี่โอ้โห แปดสิบแปด ครับ ความอึดของร่างกายนะครับ ส่วนเรื่องของทางด้าน เรื่องผู้รักษาประตูก็ สี่สิบ ทุกคนอยู่แล้ว นี่คือเท้าไม่ถนัดครับ สามครับ ส่วนความแม่นยำในการใช้เท้าไม่ถนัด สาม นะครับ skill นะครับก็จะมีอยู่ สาม skill ครับ Scissor Face นะครับ แล้วก็ Cross Over Turn แล้วก็อีก skill หนึ่งครับ Cut Behind and Turn นะครับ นี่คือ สาม skill ที่ จู๊ดเบลมีนะครับ นี่ครับผมก็จะมาเอามาเล่นกับทีมชาติไทยครับ ชุดแชมป์ซูซูกิครับนะครับ ที่ได้แชมป์ล่าสุดไปนี่ครับ เป็นหน้าธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับมาดูจังหวะแรกของจูดเบลครับนี่ครับมาแล้วอืออันนี้สำหรับจูดเบลนะครับก็ มี ค่าพลังที่สูงสำหรับบอลขาวนะแปดสิบหกก็ถือว่าสูงครับสำหรับบอลขาวก็ สามารถเล่นด้วยกันร่วมกับบอลขาวได้ฮะถ้า แนะนำก็เล่นกับพวกบอลขาวด้วยกันแต่ถ้าพวกบอล ดำๆอย่างนี้นะครับบอลดำก็ ผมว่าก็มันเล่นได้ครับแต่เล่น ยากมากครับนี่ครับธนวัฒน์ก็อยู่ด้วยกันครับเดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมจะมาทำรีวิวโจนาธานเข็มดีนะครับแล้วก็ มารีวิวธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับแล้วก็มาทำคลิปอีกทีก็ ทำสามคนนี้มารวมตัวกันครับก็คือจูดเบล ธนวัฒน์นะครับแล้วก็โจนาธานเข็มดีครับมาอยู่ทีมด้วยกันเลย ก่อนอื่นผมก็ต้อง มาดูคลิปนี้ก่อนครับส่วนจูดเบลครับก็เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับ ตอนนี้ก็อายุสิบแปดปี สิบหกปีเท่านั้นนะครับก็ถือว่าอายุน้อยเลยแต่สามารถลงเล่นชุดใหญ่ได้นะครับในนัดที่เจอ เจออะไรผมไม่แน่ใจครับ แต่ลงใน ชุดคาราบาวครับนะครับของเชลซีนะครับลงในชุดใหญ่เลยนะ ก็ถือว่าเด็กนี้มีของครับ ก็ เราก็ต้องรอลุ้นเอานะท่านผู้ชมนะว่าไอ ชิงแชมป์เอเชีย ที่ ไอกำลังจะมาถึงที่เราเข้ารอบมานั่นแหละ ว่ามาดามแป้งจะเอาจูดเบลมาได้ไหมครับถ้าเอามาได้ก็น่าจะดีเลยนะครับมีทั้งโจนาธาน ธนวัฒน์ อะไรอีกล่ะ จูดเบลอะไรอย่างนี้ครับก็ ถือว่า น่าจะรวมตัวกันได้ดีนะถ้ามาเล่นนะ แล้วคลิปต่อไปครับผมก็จะมาทำ นักเตะที่เคยค้าแข้งต่างประเทศนะครับแล้วก็ค้าแข้งในประเทศ ในปัจจุบันนะครับก็จะมารีวิวกัน ก็นักเตะที่ค้าแข้งต่างประเทศตอนนี้ก็มีชันรงค์ครับ พรหมศรีแก้วตอนนี้ก็ค้าแข้งอยู่ในที่ ลีกสเปนลีกสี่นะก็ ถือว่าโชว์ฟอร์มได้โหดอยู่แล้วก็มีจูดเบลครับที่ค้าแข้งอยู่เชลซี ยู ยี่สิบสาม ครับ ธนวัฒน์เลสเตอร์นะครับ ยู ยี่สิบสาม แล้วก็โจนาธานเข็มดีนะครับ โอ บี นะครับสโมสร โอ บี ลีกสูงสุดนะครับ แล้วก็มีใครอีกล่ะก็ธีรทรครับที่เพิ่งย้ายมาจาก เอฟมาริลอสมาอยู่ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะ ก็มีธีรศิลป์แดงดาครับที่เคยค้าแข่งในลาลิก้าสเปนมาแล้วก็เคยมาครับ ทั้งเจลีกเคยค้าแข่งมาแล้วนะครับ แล้วก็พรีเมียร์ลีกก็ยังได้ไปร่วมซ้อมกับแมนซิตี้นะครับ ธีรศิลป์ก็ถือว่าประสบการณ์สูงครับแต่มาดูจังหวะนี้ครับจูดเบล จูดเบลโดน เซบายอสครับโอ้โห ริชาร์ดิสันนี่ครับพิริวัตรแยกมาได้ให้จูดเบลครับจูดเบลครับก็ balance แปดสิบนะครับถือว่า ใครชนแล้วนี่ถือว่าถือว่าแบบ สุดยอดอะแบบไม่ล้มง่ายๆนะครับแล้วจังหวะนี้แทงมาให้จูดเบล จูดเบลอือหือ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ช่องของผมด้วย แล้วคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ